โมโนโฟนิกมิวสิก ดนตรีกรีกน่าจะเป็นดนตรีแนวเน้นเสียงเดี่ยว เน้นเฉพาะแนวทำนองโดยไม่มีแนวประสานเสียง ทำให้โครงสร้างของทำนองมีความสลับซับซ้อน ระยะคั่นคู่เสียงที่ใช้จะห่างกันน้อยกว่าครึ่งเสียงได้ซึ่งเป็นลักษณะที่เรียกว่าไมโครโทน ดนตรีกรีกน่าจะเป็นดนตรีเน้นเสียงแนวเดี่ยว เป็นลักษณะของทำนองเพลงที่มีทำนองเดียว ไม่มีเสียงอื่นใด เช่นในขณะที่เราร้องเพลงคนเดียว หรือบทสวดมนต์ที่ทุกคนสวดเป็นเสียงเดียวกัน ต้นกำเนิด ประวัติของดนตรีกรีกโบราณตั้งแต่เริ่มต้นถึง สามร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตศักราช เมื่อวัฒนธรรมของกรีกแยกเป็นสองสาย กล่าวคือสายที่หนึ่งทางตะวันออก และสายที่สองทางตะวันตก
ดนตรีในสังคมและศาสนา ดนตรีถือมีบทบาทสำคัญในสังคมกรีกโบราณเป็นอย่างมาก มีคนเชื่อว่าดนตรีแสดงถึงการศึกษาทั้งหมด รวมถึงยังมีบทบาททางศาสนาและความบันเทิง เนื่องจากมักจะมาพร้อมกับกิจกรรมทางศาสนาพิธีกรรมและเทศกาลต่างๆ ดนตรีนี้ยังถูกนำมาใช้เพื่อความบันเทิงเมื่อมาพร้อมกับการดื่มปาร์ตี้หรือการประชุม บทบาทและความสำคัญ ดนตรีมีบทบาทในพิธีบูชายัญของกรีก รวมถึงเป็นการเริ่มต้นการนมัสการและการเฉลิมฉลองทางศาสนา การเล่นเป็นส่วนสำคัญของลัทธิบูชายัญของอพอลโลและไดโอนีซุส ดนตรีก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการเตรียมและกระตุ้นการทำนายเช่นเดียวกัน รวมถึงเครื่องดนตรียังมีอยู่ในช่วงยุคสงคราม เช่น มีการบันทึกว่ามีการเล่นทรัมเป็ตเพื่อกำหนดคำสั่งแก่ทหารในสนามรบ
จุดประสงค์ของการเล่นเพลงของกรีกโบราณเป็นเกือบทุกแห่งหนอยู่ในสังคมกรีกโบราณ จากการแต่งงาน งานศพ และพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อโรงละครเพลงพื้นบ้านและเหมือนเพลงท่องบทกวีมหากาพย์ มันจึงมีบทบาทสำคัญในชีวิตของชาวกรีกโบราณ มีส่วนสำคัญของสัญกรณ์ดนตรีที่แท้จริง ตลอดจนการอ้างอิงทางวรรณกรรมเกี่ยวกับดนตรีกรีกโบราณหลายอย่าง เช่น บางสิ่งที่สามารถทราบได้หรือคาดเดาได้อย่างสมเหตุสมผล เกี่ยวกับสิ่งที่ดนตรีฟังเหมือนบทบาททั่วไปของดนตรี ในทางสังคมเศรษฐศาสตร์ดนตรี ความสำคัญของอาชีพดนตรี แม้แต่ทางโบราณคดียังคงเผยให้ให้เห็นภาพการพรรณนาบนเซรามิกมากมาย เช่น ดนตรีที่กำลังแสดง ลักษณะเด่นของดนตรีกรีก ดนตรีกรีกน่าจะเป็นดนตรีแนวเสียงเดี่ยว โมโนโฟนิกมิวสิก กล่าวคือเน้นเฉพาะแนวทำนอง โดยไม่มีแนวประสานเสียง ทำให้โครงสร้างของทำนองมีความสลับซับซ้อน ระยะคั่นคู่เสียงที่ใช้จะห่างกันน้อยกว่าครึ่งเสียงได้ซึ่งเป็นลักษณะที่ใช้เรียกว่า ไมโครโทน ดนตรีกรีกมีหลายรูปแบบ นับตั้งแต่ดนตรีที่บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีล้วนๆ ไม่มีการร้อง ไปจนถึงการร้องบทกวี แต่รูปแบบที่นับว่าสำคัญ ได้แก่ การร้องหมู่ ซึ่งพบได้ในละครของกรีก ในระยะแรกการร้องหมู่ใช้ในการสรรเสริญพระเจ้าหรือวีรบุรุษ ซึ่งมักจะมีการเต้นระบำประกอบการร้องเพลงด้วย
ตำนานกรีกโบราณไม่เคยประมวลหรือบันทึกไว้ในรูปแบบเดียว สิ่งที่มีอยู่ก็มีอยู่เป็นหลายเวอร์ชันที่แตกต่างกันไปจากผู้เขียนหลายคนในหลายศตวรรษ ซึ่งอาจนำไปสู่ความแตกต่างและการขัดแย้งในหมู่ผู้เขียน และแม้แต่ผู้แต่งคนเดียวกัน ตามตำนานเทพเจ้ากรีก ดนตรี เครื่องดนตรี และศิลปะการฟังนั้นมีต้นกำเนิดจากสวรรค์ และศิลปะการดนตรีเป็นของขวัญจากเทพเจ้าสำหรับมนุษย์ แม้ว่าอพอลโลจะได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งดนตรีและความสามัคคี แต่เทพเจ้าและเทพในตำนานหลายองค์ก็ถูกอ้างว่าได้สร้างแง่มุมของดนตรีและมีส่วนร่วมในการพัฒนา เทพเจ้าบางองค์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิวส์ เป็นตัวแทนของลักษณะเฉพาะหรือองค์ประกอบของดนตรี สิ่งประดิษฐ์ หรือการค้นพบของดนตรีกรีกในโบราณทั้งหมดได้รับการรับรองจากเทพเจ้าเช่นกัน การแสดงดนตรีรวมอยู่ในโหมดการเล่าเรื่องกรีกและศิลปะที่เกี่ยวข้องกับเทพนิยายมากมาย รวมถึงละครและบทกวี และมีตำนานกรีกโบราณจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับดนตรีและนักดนตรี ทั้งยังมีการอ้างอิงมากมายที่บ่งชี้ว่าดนตรีเป็นส่วนสำคัญของการรับรู้ของชาวกรีกว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเขาเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และชะตากรรมของพวกเขายังคงถูกเฝ้าดูและควบคุมโดยพระเจ้า มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะว่าเพลงที่อยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นเกมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก พิธีกรรมทางศาสนา กิจกรรมสันทนาการ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของละคร นั้นมาจากดนตรีกรีกเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เครื่องดนตรีในยุคกรีกก็จะมีพิณไลรา เอาลอส คีรีสหรือคีรัส บาบิตันหรือบาบิตัส และก็แพนสลิงค่ะ นักกวีสำคัญสำคัญในยุคกรีกก็จะมีอริสโตฟาเนส เฮโรโดตุส และก็โฮเมอร์ค่ะ